สวัสดีค่ะ มาพบกับเราเช่นเคยนะคะ ในช่องเทรดง่ายๆเนาะวันนี้นะคะเราจะมาทำภารกิจกันนะคะ วันนี้ <laughs> เราจะมาพิชิต Converse กันเนาะพอดีหลานนะคะ แจ้งมาใช้คำว่าแจ้งเนาะแจ้งมาบอกว่าหนูขอ รองเท้าหนึ่งคู่ได้ไหมคะโอเคเดี๋ยวนะจัดให้นะคะเขาอยากได้รองเท้า Converse คู่ละ สามพันหกร้อย นะคะ สามพันหกร้อย บาทเนาะคอลเลกชันใหม่นะคะเพิ่งออกมาใหม่ๆเลยก็บอกอยากได้ก็เลยจะ นำก็เลยจะ ทำภารกิจนี้ให้กับหลานนะคะโอเคเนาะเราจะลงแค่ไม้เดียวนะคะไม้ละ สี่พัน นะกำไรอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเกิดว่าเราบวกไม้เดียวเราก็จะได้ สามพันหกร้อยสี่สิบหก บาทนะ โอเคเดี๋ยวเรามาทำภารกิจกันนะคะว่าเราจะสามารถทำภารกิจนี้ได้สำเร็จหรือไม่นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สิบโมง ก็กราฟเพิ่งเปิดได้แค่สามคู่นะคะตอนนี้เราจะเทรดเป็นดิจิตอลนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของเขาตอนนี้ให้อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าเราจะ สามารถทำกำไรจากจุดนี้ได้ไหมนะคะเทคนิคที่เราจะใช้ในวันนี้คือเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเช่นเคยเป็นท่าไม้ตายของเราที่เราใช้เทรดทุกๆวันนะคะ ภารกิจนี้เรียกได้ว่าเป็นภารกิจเพื่อหลานได้เลยเนาะ นะคะ โอเค เราจะลงแค่ไม้เดียวนะคะ เราจะสามารถทำกำไรหรือปิดกำไรได้ไหมนะคะ ช่วงนี้เปิดสามคู่เดี๋ยวเราลองทำเป็นจอเล็กดูก่อนว่า กราฟไหนจะสามารถเข้าทำกำไรได้นะคะถ้าเกิดว่าเข้าทำ อ่าถ้าเกิดว่ากราฟไหนที่มันเหมือนลักษณะจะเข้าเงื่อนไขนะคะเราเดี๋ยวเราค่อยเอ่อ ชาร์ตให้มาเป็นจอใหญ่ดูมุมมองกว้างนะคะ ช่วงนี้นะคะรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะอากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะหลายๆคนก็มีอาการเจ็บคอนะคะอย่างตัว เราเองตอนนี้นะคะก็เหมือนรู้สึกจะเจ็บคอเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ระหว่างรอนะคะระหว่างรอเอ่อจุดเข้านะคะเราขอ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะเทคนิคของเรามี อีบุ๊กนะคะออกมาแล้วนะคะชื่อ อีบุ๊กว่าเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะคะสามารถทักถามมาได้นะเดี๋ยวเราจะ ทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะเรามีจำหน่ายแล้วนะอีบุ๊กของเราในราคาหลักร้อยนะคะฟังไม่ผิดนะอีบุ๊กของเรานะคะขายในราคาหลักร้อยนะคะก็ หากใครสนใจก็สามารถทักมาถามได้นะคะหรือใครสนใจที่จะเรียนตัวต่อตัวตอนนี้เราก็เปิด ให้เรียนแล้วนะคะลองถามมาได้เนาะ ฝากนะคะฝากติดตามเพจของเราด้วยนะคะเพจของเราชื่อเพจเทรดง่ายๆสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะเทรดง่ายๆนะคะลองเข้าไปติดตามกันดูนะคะเราจะมีข้อมูลดีๆไปแชร์ในเพจนั้นให้นะคะ ช่วงนี้กราฟยังวิ่ง กราฟนี้ถือว่าสวยอยู่นะเราก็ต้องรอจังหวะเนาะจังหวะในการเข้าก็คือจุดนี้คือจุดตัดจุดแรกคือจุดเปลี่ยนเทรนของเทคนิคของเรานะคะ อันนี้ก็เช่นกันเนาะสอง สองกราฟนี้วิ่งลักษณะคล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวเรา ถ้ารอนะคะก็คือรอให้เขาลงมาแล้วกลับขึ้นไปอีกรอบนึงอะค่ะนะคะแล้วทำเป็นจีบคว่ำรอบที่สองก็คือจุด follow trend นะคะเราจะตามโดยการซื้อลงเนาะ สองกราฟนี้ลักษณะเดียวกันนะคะแต่กราฟนี้คือกำลังจะขึ้น ขึ้นเสร็จแล้วกลับตัวลงมาก็เดี๋ยวรอจังหวะ follow ขึ้นนะคะ หรืออาจจะเปลี่ยนเทรนก็ได้เนาะ ต้องต้องมาดูกันนะคะว่าจะยังไงนะ ตอนนี้เปิดอยู่แค่สามคู่นะคะเราก็ต้องรอกราฟเนาะก็ไม่รู้ว่าจะต้องเอ่อรอนานแค่ไหนอาจจะถึงครึ่งชั่วโมงหนึ่งออเดอร์ถึงอาจจะรอถึง ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะเพราะว่าเปิดแค่สามคู่แต่ บางทีจังหวะดีก็ประมาณห้านาทีสิบนาทีเราก็หาออเดอร์เข้าได้แล้วนะคะหาจังหวะเข้าได้แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวลองรอกันอีกสักนิดนึงนะคะ ลุ้นมากนะคะลุ้นว่าเราจะสามารถ พิชิต ภารกิจนี้ได้สำเร็จหรือเปล่านะคะต้องลองลุ้นกันนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ กดติดตามกด subscribe นะคะในช่องของเราให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับเราด้วยนะคะ กราฟภาพนี้นะคะเป็นเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ ดูจากไหนนะคะดูจากเห็นไหมคะเส้นกลาง เค ซี ขอบบนขอบล่างเฉียงขึ้นแบบนี้เราจะหาจังหวะซื้อขึ้นอย่างเดียวนะคะแต่ว่า เราก็ต้องดูอีกนะคะว่าพอมันขึ้นมาแล้วเนี่ยลักษณะของการที่เขาทำมา เขาทำอะไรอยู่นะคะ เงื่อนไขของเราก็คือชัดเจนนะ แมค ดี ต้องตัดไปทางเดียวกันเห็นไหมคะ ถ้าเราจะหาจังหวะ follow ในจุดนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่า แมค ดี ค่า หนึ่งร้อย สวนทางกันกับค่า default ของเรานะคะ ฉะนั้นแล้วจุดนี้ถ้าจะเข้าซื้อขึ้นก็จะเสี่ยงนะคะ เราจะยังไม่ซื้อนะคะ อาจจะเป็นเทรนขาขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะทำการกลับตัวหรือทำ sideway ก็ได้เนาะ ฝึกสังเกตนะคะ ฝึกสังเกตจุดนี้ด้วยนะคะ สนใจกราฟนี้นะคะกำลังลงสวยเลยค่ะ แต่ถ้าถ้าเกิดว่าพักตัวประมาณสามแท่งแล้วเกิดเป็นแท่งอ่อนแรงแล้วเกิดเป็น confirm แดงกลืนกินเขียวลงไปนะคะ แมค ดี สองค่าต้องอยู่ข้างล่างนะคะ คือตัดอยู่ข้างล่างนะ เราหา confirm ก่อนเนาะแล้วเราค่อยหาจังหวะในการซื้อลงนะคะ รับต้านก็สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ เทรดก็มือใหม่ก็แนะนำนะอาอาจจะตีรับต้านไว้ดูด้วยนะคะอ่าโอเค ตรงนี้สวยดีนะ สวยดี สวยดี ขึ้นไป แดง เขียว ไม่ได้ค่ะ ถ้าปิดแบบนี้นะคะ ต้องปล่อยเขาก่อน เมื่อกี้ถ้าปิดเป็นแท่งเล็กๆ หรือปิดเป็นแดงนะคะ แท่งถัดไปเราอาจจะซื้อลงนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ แมค ดี สามห้าร้อยนะคะ ของเราเหมือนจะตัดขึ้นนะคะ เราต้องรอแท่ง confirm ก่อนนะคะว่าเหมือนลักษณะถ้าเราจะ follow trend ก็คือมันต้องมี confirm ว่ามันมีแรงขายลงมาแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันโอเค แท่ง confirm ของเราเหมือนจะมาแต่ยังไม่มา อ่ะ โอเค ปิดลักษณะนี้ประมาณนี้นะคะ แท่งต่อไปเราจะทำการซื้อลงนะคะ แดงกลืนกินเขียวแล้วค่ะ โอ้ ถ้าแบบนี้นะคะ แท่งแดงแท่งนี้ปิดอยู่เหนือนะ แท่งแดงแท่งนี้ปิดอยู่เหนือ อ่ะ โอเค ทะลุแล้ว รอย่ออีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะกดซื้อลงนะคะ น่าจะมีแรงลง โอ้ ไม่ทันนะคะ เมื่อกี้นะคะ ไม่กล้าเข้าเพราะมันย่อขึ้นไปก่อนนะคะ ใครที่เคยเรียนคอร์สตัวต่อตัวนะคะ จะรู้ว่าเทคนิคในการเข้าจุดนี้เข้ายังไงนะคะ ก็คือว่าถ้ามันปิดอยู่เหนือแนวรับนะคะ ถ้าเราจะซื้อลงได้ก็ต่อเมื่อรอให้เขาวิ่งทะลุแนวลงมาก่อน แล้วย่อขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแล้วกดซื้อลงนะคะ แท่งนี้ลงยาวเลยนะคะ เราลังเลตรงตรงจุดหนึ่งคือเห็นไหมคะ เราตีแนวตรงนี้ไว้ อันนี้เป็นแนวรับนะคะ แล้วแท่งแดงแท่งนี้ปิดเหนือแนว ลังเลว่ามันจะลงจริงไหมนะคะ แต่จุด follow trend จุดนี้ก็สวยอยู่นะคะ เนาะ อันนี้ลงแรงเลยเนาะ สวยค่ะ ลงมาแล้วขึ้นไปสามแท่งเพื่อพักตัวแล้วกลับตัวลงมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ จังหวะลังเลเราก็จะยังไม่เข้านะคะ เรารอกราฟได้นะ รอเท่ากับได้ โอเค รอนะ อืม จุดนี้ ถ้าเข้าก็น่าจะไม่ทันแล้วเนาะอ่า เห็นไหมคะ ที่บอกว่าอันนี้เป็นเทรนขาขึ้น พอขึ้นแล้วนะคะ อ่า แมค ดี ของเขา แมค ดี สามห้าร้อย ลงมาข้างล่าง ลังเลก็คือมันสวนทางกันสองค่าก่อนหน้านั้น เห็นไหมคะ เขาทำการกำลังปรับตัวลงแล้วนะคะ เห็นไหม หรืออนาคตต่อไปอาจจะเป็นไซด์เวย์ หรือรอเลือกทางว่าเขาจะขึ้นต่อหรืออาจจะกลับตัวลงนะคะ จุดนี้นะ สังเกตบ่อยๆนะคะ การการเทรดนะคะ ก็คือพยายามสังเกตบ่อยๆว่า อ๋อ มันเคยทำ pattern แบบนี้นะ ต่อไปมันจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จำ pattern ส่วนใหญ่นะคะ การวิ่งของกราฟก็จะมา pattern ในรูปแบบเดิมๆ pattern เดิมๆนะคะ ก็พยายามจำเนาะอย่างเช่นว่านะคะ อันนี้คือจากประสบการณ์ที่เคยเทรดมานะคะ ลักษณะของกราฟที่มันเป็นเทรนไหลยาวๆนะคะ พอไหลยาวๆ ลักษณะอาจจะเป็นไหลขึ้นยาวๆ เป็นเทรนยาว อ่า เป็นเทรนขึ้นยาวๆนะคะ พอสักพักหนึ่งยาวยาวแล้วนะคะ แล้วทีนี้พอเขาจะทำการกลับตัว เขาจะทำการพักตัวก่อน ก็คือเกิดลักษณะของกราฟ sideway ก่อน แล้วถึงจะกลับตัวได้นึกออกไหมคะอ่าเหมือนขึ้นมาสูงมากแล้วนะคะ กรณีเทรนขาขึ้นเนาะ เหมือนขึ้นมาสูงมากแล้วนะคะ พอเขาอยากจะกลับตัวลง เขาก็ต้องพักก่อนค่ะ แล้วถึงจะกลับตัวลง หรือมันมีอีกแบบหนึ่งคือขึ้นมาสูงมากๆนะคะ โดยเฉพาะ โอ ที ซี ส่วนใหญ่จะเจอแบบนี้นะคะ สูงมากๆ อ่า พอขึ้นมาสูงมากๆ ทำการพักตัว พักตัวเสร็จอ่ะ ขึ้นไปต่อค่ะ ขึ้นดอย ดอยอีกรอบหนึ่งประมาณนี้นะคะ ลองสังเกตกันดูเนาะช่วงนี้ก็รอกราฟวิ่งให้เซตตัวให้เข้าเทคนิคของเราก่อนนะคะ เงื่อนไขของ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายของเราคือ หาแท่งสมบูรณ์ก่อนค่ะ แท่งสมบูรณ์มันจะมีสองจุดเนาะจุดเปลี่ยนเทรนกับจุด follow trend นะคะอ่าเราพูดถึงจุด follow อ่าเปลี่ยนเทรนก่อนแล้วกันนะคะ จุดเปลี่ยนเทรนก็คือ อ่าเราหาแท่งสมบูรณ์หาแท่ง confirm ก่อนค่ะ แล้วแท่งถัดไปคือแท่งออเดอร์ของเรานะคะ เราเทรดในแท่งหนึ่งนาที แท่งถัดไปคือแท่งออเดอร์รอย่อซื้อนะคะ เงื่อนไขของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะคะ คือหนึ่ง หาแท่งสมบูรณ์บวกกับเส้น อี เอ็ม เอ สองเส้นตัดกันนะคะ แล้วก็สองเกิดอยู่ตรงไหนเกิดอยู่บนหรืออยู่ ใต้เส้นกลาง เค ซี นะคะ ข้อสาม แมค ดี ค่า สามห้าร้อย ตัด นะคะ ข้อสี่ แมค ดี ค่า default สิบสอง ยี่สิบหก เก้า นะคะ ก็ต้องตัดไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือ แมค ดี สองค่านี้ต้องตัดไปทางเดียวกันนะคะ ห้ามสวนทางกันเนาะ ทุกอย่างนะคะ สี่ข้อเป็นไปในทิศทางเดียวกัน มองซ้ายหน่อยสิว่ามีแนวรับหรือแนวต้านอยู่ไหมนะคะ ถ้าไม่มีแนวรับแนวต้านนะคะ สามารถซื้อได้เลยค่ะ คือกดดีดไปแท่งใหม่ปุ๊บรอนะคะ รอย่อหน่อยๆ แล้วกดซื้อลงนะคะ นี่เป็น confirm ได้นะ แต่ว่านะคะอ่า มันเทรนขาขึ้นเนาะ พอมันจะลงอ่ะ จังหวะนี้เราค่อนข้างที่จะกลัวนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าอ่า เค ซี ยังโค้งได้ไม่เต็มที่เนาะ ก็อาจจะ จุดเปลี่ยน อ่ะ แนะนำนิดนึงนะคะ สำหรับสมาชิกเก่าของเราก็จะรู้ดีอยู่แล้วนะคะ อ่า แท่ง confirm นะ ควรมีแรงนะ ควรมีเนื้อเทียนที่เต็มๆประมาณนี้นะคะ มีแรงซื้อแรงขายชัดเจน ก็คือมีเนื้อเทียนที่ค่อนข้างเต็ม ไม่ยาวเกินไปและไม่สั้นจนเกินไป นี่คือแท่งสมบูรณ์ของเรานะคะ เพราะอะไร ทำไมต้องเป็นแท่งสมบูรณ์ เพราะว่าแท่งสมบูรณ์นะคะ บ่งบอกถึงว่าโอเคแหละ ถ้าเป็นแท่งสีเขียวสมบูรณ์ มันบ่งบอกว่า อ่า มันมีแรงที่จะขึ้นไปต่อในแท่งถัดไปให้เราได้นะ หรือเป็นแท่งแดงลักษณะนี้นะคะ แท่ง confirm ของเราแดงลักษณะนี้นะคะ แล้ว เราบ่งบอกว่านะคะ แท่งถัดไปมันมีโอกาสลงแดงให้เราได้อีกหนึ่งแท่งนะคะ เราเทรดแค่แท่งเดียวเนาะ ฉะนั้นแล้วเราถึงต้องเอาแท่ง confirm มานะคะ โดยการที่เลือกแท่งสมบูรณ์นะ อย่าลืมแท่งสมบูรณ์ก็ต้องเกิดถูกที่ถูกเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ indicator แค่ตัวเดียวนะคะ หลายตัวประกอบกันไม่ว่าจะเป็น เค ซี อ่า อี เอ็ม เอ แมค ดี นะคะ แนวรับแนวต้านประกอบทุกอย่างเลยนะคะ จุดนี้อาจจะ เป็น sideway ก่อนนะคะ เพราะเห็นไหมคะ เส้นกลาง เค ซี กำลังวิ่งแนวตรงนะคะ ขอบบนขอบล่างเริ่มเซตจะอาจจะตรงก่อนนะคะ ถึงจะ เลือกทางนะคะ เดี๋ยวรอดูเขากราฟนี้นะคะ อ่าโอเค นี้เฉียงลงแล้วนะคะ ลงรอให้เขาขึ้นไป test หน่อยๆ แล้วกลับตัวลงเราจะหาจังหวะซื้อลงนะคะ การพักตัวของเขานะคะ การพักตัว นะคะ สมมุตินะคะ อันนี้คือเปลี่ยนเทรนลงมา ถ้าเขาพักตัวอยู่แถวๆนี้ประมาณ จะเกิดแท่งเขียวประมาณ สองถึงสาม แท่ง ประมาณนี้ไม่เกินสี่แท่งนะคะ แล้วกลับตัวลงใหม่นั่นแหละค่ะ คือจังหวะของเขาพักของการพักตัว แต่ถ้าแดงลงมาแล้วกลับขึ้นเขียวประมาณสี่แท่งขึ้นไป ไม่ใช่การพักตัวแล้วค่ะ อาจจะเป็นการเปลี่ยนเทรนไปเลย หรืออาจจะเป็น sideway กรอบที่กว้างหน่อยอะไรเงี้ยค่ะนะคะ ก็ลองสังเกตกันดูเนาะ ภารกิจของเราจะสำเร็จไหมนะคะ ตอนนี้ยังหาจุดเข้าไม่ได้เลยนะคะ มาลุ้นกันว่าหลานจะได้ จะได้ไหม จะได้รองเท้าไหม จะได้รองเท้าที่ ที่อยากได้ไหมนะคะ ต้องมาลุ้นกันนะ เอา เอาเงินทุน สี่พัน บาทมาเดิมพันนะคะ ถ้า ถ้าได้ก็คือได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เนาะ จุดนี้ ก็มีแนวนะ อ่าโอเค จุดนี้เราจะ follow ลงนะ แท่งนี้กลืนกินแท่งเขียวนะ รอย่อซื้อลง ทิ้งไส้หน่อย โอเค แต่ถ้าอย่าอย่าปิดตันเขาพอนะคะ ปิดตัน อ่ารอย่อประมาณนี้ เดี๋ยวจะซื้อลง อ่าโอเคได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นจุด follow trend เห็นเป็นแดงกลืนกินเขียว แต่แดงปิดตันนี่ค่อนข้างที่จะกลัวอยู่หน่อยๆนะคะ เพราะจังหวะเฮือกสุดท้ายแล้วมันปิดตันก็ ก็กลัวนะคะ บอกเลยบอกตามตรงว่ากลัวนะคะ แต่ว่าออเดอร์นี้เราก็วิเคราะห์ตามเงื่อนไขเนาะ ออเดอร์นี้จะเสี่ยงนิดนึง เดี๋ยวเราจะลองตีแนวรับแนวต้านให้ดูกันนะคะอ่า นี่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เคยลงมาแล้วกลับขึ้นเขียวแล้วเกิดแดงกลืนกินนะคะ ลองมาลุ้นกันนะคะ ถ้าแดงกลืนกินเนี้ยเขาถือว่ามีแรงเทขายลงมานะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะปิดเป็นแท่งสีแดงให้เราได้ไหม หรือต่ำกว่าจุดที่เราเข้าได้ไหมนิดเดียวขอนิดเดียวค่ะ โอเค โอ้ อันนี้ค่อนข้างที่จะแบบ ลุ้นมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ข้อดีของการรอย่อนะคะ รอย่อแล้วได้ราคาดี ราคาดีตรงไหนนะคะ มาดูกัน ราคาดีกว่าดีกว่านะคะ จังหวะนี้ถ้าเราไม่รอย่อนะคะ เรามีโอกาสปิดเป็น เอ่อ เรามีโอกาสปิดแพ้ได้นะคะ เนาะ อันนี้ก็คือเห็นไหมคะ แดงลงมานะคะ อันนี้จุดเปลี่ยนเทรนแถบเป็นสีแดงลงมาปุ๊บขึ้นไปพักเป็นเขียวแล้วเกิดแดงกลืนกินนะคะ แดงกลืนกินเขียวนะคะ ปิดอยู่ใต้ เส้นกิดเห็นเห็นเส้นกิดเนาะ ปิดลงมานะคะ แล้วเรามาเห็นตรงนี้เป็นรับ แนวรับเก่าเกิดเป็นต้านใหม่จุดนี้เห็นไหมคะ จุดที่เราเข้าคือเรารอให้มันย่อขึ้นมานะคะ แล้วชนแนวต้านใหม่ตรงนี้ แล้วกดซื้อลงหนึ่งแท่งนะคะ บวกกับ แมค ดี สามห้าร้อยนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะลงมาลึกแล้วเนาะ แต่ก็สีฟ้ายังอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ ค่า แมค ดี ค่า default ก็คือยัง เส้นสีน้ำเงินยังอยู่ใต้เส้นสีขาวอยู่ บ่งบอกว่ายังเป็นเทรนลงอยู่นะคะ ออเดอร์นี้ค่อนข้างหวาดเสียวมากๆนะคะ แต่ก็สรุปแล้วว่านะคะ ภารกิจของเราสำเร็จแล้วนะคะ เย้ ยินดีกับหลานด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาเขาไปซื้อ รองเท้า Converse เนาะ ตอนนี้วัยรุ่นนะคะกำลังแบบต้อง กำลังแบบแต่งตัวนะคะ อยากได้รองเท้าสักคู่ อ่ะ โอเคนะ จัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเทรดเพื่อใช้ชีวิตเนาะ โอเค ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ นักเทรดทุกคนขอให้มี เอ่อ ขอให้ประสบความสำเร็จในด้านการเทรดหุ้นเนาะ แต่ก็อย่าลืมว่าการลงทุนนะคะ มีความเสี่ยงเนาะ การลงทุนทุกครั้งก็ต้องมีการวางแผนให้ชัดเจนนะคะ มือใหม่ก็แนะนำว่าให้เรียนรู้ เอ่อ เพิ่มเติมเยอะๆนะคะ ก่อนการลงทุนก็ฝึกให้ชำนาญแล้วค่อยลงทุนนะคะ เอ่อ ฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ ให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้เทรดเพื่อใช้ชีวิตซื้อรองเท้าให้หลานก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ โอเค สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ